โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์ Thirst Credit นะครับเป็นเว็บไซต์ที่มาแรงสุดๆ และเป็นเว็บไซต์ที่ผมยืนยันว่ามั่นคงนะครับและการันตีได้เลยนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับพอดูและเคยอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับพอดูและ สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ก่อตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัทในนิวยอร์กด้วยนะครับและ สองพันสิบเก้า อีกนะครับแอป Third Credit เนี่ยได้รับการทดสอบเปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับและ สองพันยี่สิบ นะครับผู้ใช้งานและผู้ลงทุน สิบ ล้านคนนะครับลงทุนและใช้งานอ่ะสิบ ล้านคนนะครับและตัดมาเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับบริษัทก่อตั้งสำนักงานใหญ่ที่เกาหลีใต้อินโดนีเซียนะครับไทยมาเลเซียไต้หวันฮ่องกงรัสเซียและประเทศอื่นๆโดยมีผู้หมายใช้งานนะครับลงทะเบียน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนนะครับก็คือเว็บไซต์ตัวนี้คนเล่นอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนนะครับตอนนี้อ่ะสองพันสิบสองเนี่ยและอยู่ประเทศไทยนะครับคนดูก็มีสำนักงานใหญ่นะครับคนดูอยู่เขตปทุมวันอ่ะอยู่กรุงเทพนะครับอยู่พระรามหนึ่งถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันน่ะเนี่ยอันนี้คือสำนักงานใหญ่เลยนะครับเนี่ยและประเทศไทยเนี่ยสาขาทั้งหมดเนี่ยครับก็มีอยู่ห้าสาขานะครับก็กำลังเพิ่มขึ้นอีกนะครับเรื่อยๆนะครับสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับและถัดมาก็อยู่อุดรนะครับอยู่นราธิวาสอยู่ขอนแก่นอยู่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดครับที่เขากำลังก่อตั้งขึ้นโอเคครับคนดูและใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์สามารถกดลิงก์และไปสมัครและมาดูวิธีสมัครพร้อมๆกันกับผมได้เลยครับคนดูโอเคครับคนดูคนดูหลังจากคนดูกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับมันก็จะหน้าประมาณนี้นะครับปลอดภัยและให้ผลตอบแทนสูงนะครับกดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับคนดูอันแรกเนี่ยให้เลือกประเทศเลยนะครับเราเลือกประเทศไทยนะครับและถัดมาเนี่ยก็กรอกอีเมลครับอีเมลเนี่ยอีเมลของคนดูที่สามารถรับ โอ ที พี ได้นะครับเป็นอีเมลจริงนะครับและถัดมาก็กดส่งเพื่อทำการขอรหัส โอ ที พี นะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็น รหัสเชิญนะครับรหัสเชิญเนี่ย ดูตามหน้าจอได้เลยนะครับถ้าใครมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้นะครับหรือว่าใครที่กดลิงก์มามันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติถัดมาจะเป็นการใส่รหัสยืนยันครับคนดูรหัสเนี่ยก็คือรหัสล็อกอินเวลาเราจะล็อกอินนะครับล็อกอินด้วยอีเมลและรหัสและถัดมาอันสุดท้ายนะครับก็เป็นการยืนยันรหัสที่เราตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับหลังจากใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับให้กดติ๊กตรงนี้นะครับเนี่ยติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับหลังจากลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับคนดูมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่หน้าแรกประมาณนี้นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยกดเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับตรงภาษาเนี่ยเห็นป่ะตอนแรกมันจะเป็นอังกฤษแบบนี้นะครับให้เรากดตรงอังกฤษเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับคนดูเว็บไซต์ตัวนี้นะครับจะมีแอปนะครับพูดง่ายก็คือเราจะเพิ่มแอปง่ายๆนะครับตัวอย่างที่ผมเล่น iOS นะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงติ๊กดาวน์โหลดข้างบนเนี้ยติ๊กดาวน์โหลดข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้คนดูกดเข้าไปตรงนี้นะครับตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับให้กดไป คำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอ home ตรงนี้นะครับ กดไปเลยปุ๊บแล้วก็กดเพิ่มนะครับหลังจากกดเพิ่มเสร็จนะครับ หน้าจอ home เราก็จะประมาณนี้นะครับ เด้งประมาณนี้เป็นกาแอปเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นแอปนะครับ เราเข้าแอปได้เลยนะครับ พอเข้าแอปมาหน้านี้เราก็ sign in เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแอป Third Credit เนี่ยเป็นแอปที่แจกฟรีก็ว่าได้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ไปค้นหาเลยนะครับใน YouTube เจอแน่นอนนะครับ ว่าเขาแจกเยอะขนาดไหนและคนเล่นเล่นเยอะขนาดไหนนะครับพอดู และเมื่อตอนเดือนกว่าๆเมื่อตอนที่มีกิจกรรมแจกรางวัลรถใหญ่ก็มีนะครับ มีพี่เขาได้อยู่นะครับ ก็ไปดูไปค้นหาใน YouTube ดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อ เข้ามาอยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับพอดูก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวกศูนย์สั่งซื้อ มีแนะนำเพื่อน มี Point Center รายงานสถิติ ระดับเครดิต เติมฝากถอน พวกนี้บริการออนไลน์ก็มีนะครับ บริการออนไลน์เนี่ยเราก็ติดต่อบริการออนไลน์ Top Chat อะไรอย่างเนี้ยมีเบอร์โทรให้ ละเอียดครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่เป็นสายลงทุนเนี่ยถ้าลงทุนกับเว็บไซต์เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ และยอดผมมีตอนนี้ก็คือ สี่สิบ เหรียญจุดสี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ผมสามารถถอนได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถอนนะครับ ผมขอไปดูแนวลงทุนก่อนนะครับ รายการเนี่ยรายการตรงนี้นะครับก็คือเป็นการลงทุนนะครับ ลงทุนก็คือเป็นการชำระเครดิตอะไรเนี่ยเพื่อเพิ่มยอดขายนั่นแหละครับก็ดู ก็จะมี สาม ระดับนะครับ ระดับแรก ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยเนาะก็คือเงินเริ่มต้นเราแค่ สิบ เหรียญหา ห้าสิบ เหรียญเนี่ยเราก็สามารถมาเล่นได้นะครับเนี่ยห้าเหรียญหา ยี่สิบ เหรียญแล้วก็ สามสิบห้า เหรียญหา ร้อย เหรียญเนี่ยอ่ะเล่นอันแรกเลยนะครับทำการชำระเครดิตนะครับชำระเครดิตก็คือเป็นการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือพวกนี้เนี่ยเราจะช่วยเหลือในราคาที่เราพึงพอใจเลยสามอันเนี่ยเราอยากช่วยเหลือตัวไหนก็ช่วยเหลือได้นะครับช่วยเหลือก็คือช่วยเหลือเขาจะหักไป สิบเจ็ด บาท แล้วรอไม่ถึง สิบ นาทีเขาก็จะคืนให้เราแล้วก็ด้วยกำไรด้วยนะครับก็ดูเนี่ยปุ๊บหลังจากเรากดยืนยันเนี่ยเขาให้ใส่รหัสเนี่ยรหัสครั้งแรกอ่ะให้ใส่เลขศูนย์หกตัวนะครับแล้วก็กดยืนยันปุ๊บนะครับมันก็จะทำรายการสำเร็จนะครับ อันนี้คือประวัติการที่ผมเคยทำมานะครับ ผมเล่นไปสักพักและได้ สองสาม วันแล้วนะครับ อันนี้คือที่ผมเล่นมาเนี่ยเห็นปะมันก็จะบอกนะครับ ถ้าเราซื้อไปนะครับ สิบเจ็ด เหรียญเนี่ยมันก็จะได้กำไรนี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหรียญนะครับ แล้วก็รวมทั้งทุนทั้งกำไรก็จะคืนให้เรานะครับใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ระหว่างรออีกแล้วก็ไปซื้ออีกเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมันสามารถทำได้ สาม ครั้งนะครับทำได้ สาม ครั้งนะครับอ่ะสำหรับอีก หนึ่ง ครั้งเนาะใส่รหัสเหมือนเดิมนะครับ เลขศูนย์หกตัวนะครับ ครั้งแรกเนาะถ้าเราอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะ รหัสตรงนั้นอ่ะ ตอนนี้คือยอดเงินของเราเหลือไม่ถึง สิบ กว่านะครับ เราก็ต้องรอรอให้เขาคืนนะครับ เขาจะคืนประมาณ สิบ นาทีครับ ก็จะคืนนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนะครับ ไปรอดูว่าเงินจะเข้าตอนไหน เขาจะคืนตอนไหนเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผ่านไปสัก สิบ นาทีได้แล้วนะครับ พอดูมันก็จะคืนเงินให้เราไปที่เรียบร้อยนะครับ พอดูยอดเห็นปะเราดูศูนย์สั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะคืนยอดให้เรานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยเห็นปะ เราทำรายการไปนะครับเราจะทำรายการได้วันละสามครั้งนะครับคนดูกดเข้าไปตรงรายการเหมือนเดิมนะครับเราสามารถทำรายการละอันนี้คือรายวันนะครับรายวันเนี่ยก็คือสำระเครดิตนะครับแล้วก็มีสำระเงินกู้แล้วก็ เอส เอ็ม อี นะครับสำระเครดิตเนี่ยก็คือวันหนึ่งเราสามารถสำระได้สามครั้งเหมือนที่ผมพูดนะครับเริ่มต้นแค่สามสิบห้าเหรียญนะครับสามสิบห้าเหรียญนะครับห้าหาสามสิบห้าเหรียญนั่นแหละครับคนดูสามารถเล่นได้นะครับกดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเพื่อทำการซื้อให้มันครบสามเหรียญวันหนึ่งสามารถทำได้สามครั้งนะครับถ้าเราอยากไอ้ทำสำระเงินกู้ก็ได้นะครับสำระเงินกู้เนี่ยพูดง่ายก็คือเราลงทุนเริ่มต้นขั้นต่ำห้าร้อยเหรียญนะครับพูดง่ายก็คือเราจะฝากนะครับมีเวลาห้าวันนะครับเราฝากห้าร้อยเหรียญมีเวลาห้าวันเราจะได้กำไรแปด ศูนย์จุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราลงทุนไปปุ๊บเนี่ยเราห้าวันเราก็จะได้คืนทั้งทุนทั้งกำไรนะครับแล้วก็มี สองพัน เหรียญนะครับจะได้กำไรอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงทุนไปห้าวันเราก็จะได้ทั้งทุนและกำไรเขาจะคืนมาให้และถัดมาที่สามนะครับจะเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ เอส เอ็ม อี เนี่ย อันนี้คือเป็นการฝากนะครับก็คือฝากไปแล้วถึงเวลานะครับถึงวันมันเขาก็จะคืนทุนนะครับอันนี้คือเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยสมมุติว่าเรามีหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็เข้าไปเพื่อฝากเลยนะครับเราจะได้อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันรายได้รายวันเนี่ยเขาจะให้ทุกวันนะครับส่วนทุนน่ะเขาจะคืนรอเจ็ดวันเขาจะคืนนะครับแล้วก็มีสิบห้าวันนะครับสามสิบวันแล้วก็เก้าสิบวันแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครที่เป็นสายลงทุนเนาะส่วนผมอะชำระแค่เครดิตนะครับหรือว่าชำระรายวันอย่างเนี้ยนะครับเหมือนผมเนี่ยถ้าเรามีทุนนะครับยี่สิบเหรียญเนี่ยแล้วก็ฝากเข้าไปยี่สิบเหรียญปุ๊บนะครับเราก็มาชำระรายวันวันละสามครั้งก็ได้และอยากถอนออกก็ถอนได้นะครับตัวอย่างเนี่ยที่ผมเนี่ยผมอยากถอนถ้าผมอยากถอนเนี่ยผมก็ถอนได้นะสี่สิบเหรียญจุดห้าสิบเอ็ดเนี่ยผมจะถอนให้ดูด้วยวันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมถอนให้ดูขออธิบายไปเรื่อยๆก่อนเนาะศูนย์สั่งซื้อที่ผมดูเนี่ยประวัติการสั่งซื้อของผมก็สำเร็จทุกอันนะครับอันนี้คือชำระเงินกู้นะครับชำระเงินกู้เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นครับแล้วก็ เอส เอ็ม อี ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับและยังมี Point Center Point Center เนี่ยเราทำเราจะมีคะแนน Point ตรงนี้นะครับถ้าเราทำภารกิจรายวันอ่ะวันละสามครั้งอ่ะเราก็จะได้คะแนนตรงนี้นะครับ ถ้าคะแนนถึงเมื่อไหร่นะครับร้านค้า Point เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับจะมีพวกไดร์เป่าผมมีพัดลมมีกาต้มน้ำมีถุงมือมีที่นอนนะครับมีโคมไฟมี power bank นะครับมีหม้อซาบูก็มีมีหมวกกันน็อกก็มีเฮ้ยมีเตาย่างไร้ควันก็มีโอ้ยมีมีมีเยอะจัดนะครับทุกๆอันเนี่ยมันก็จะมีจำนวนคะแนนให้แลกนะครับนี่เห็นปะเห็นคะแนนตรงนี้ไหมเนี่ยคะแนนตรงนี้สามารถแลกได้นะครับแลกของใช้จริงอ่ะเออเพียงแค่เรามาทำภารกิจสามอันเนี่ยอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดู เงินของเรายอดของเราเนี่ยถ้าเราอยากเติมเพื่อทำการลงทุน สมมติว่าเข้ามาครั้งแรกมันไม่มีเงินสักเหรียญอะไรอยู่ในเนี่ยเราก็กดเข้าไปตรงคำว่าเติม เติมเนี่ยมันจะมีหลายวิธีการเติมมากๆมี สาม อย่างนะครับ มีเติมผ่านธนาคาร เติมผ่านกระเป๋าดิจิตอลนะครับ กระเป๋าดิจิตอลก็คือ ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ที กระเป๋า ที อาร์ นะครับ กระเป๋าของทอนอะไรน่ะ สามารถเติมได้ ถ้าเราเติมเป็นเงินบาทก็เติมได้นะครับสมมติว่าเติมขั้นต่ำยี่สิบ เหรียญนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเติม ยี่สิบ เหรียญเนี่ยก็ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท อ่ะยืนยันการส่ง ถ้าเราอยากเติมเป็นธนาคารเนาะ เนี่ยเลยนะครับเห็นปะ เราก็คัดลอกหมายเลขบัญชีธนาคารเขาแล้วก็ชื่อธนาคารเขาชื่อธนาคารนี้นะครับ แล้วก็ชื่อบัญชีเขานะครับ แล้วก็หลังจากเราโอนเสร็จนะครับ เรามากดเลขบวก แล้วก็เอา คิว อาร์ code มาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันนะครับเป็นการเติมง่ายนะครับ วิธีการเติม หรือว่าใครอยากเติมผ่านกระเป๋าดิจิทัลนะครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ เติมขั้นต่ำยี่สิบ เหรียญเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเราอยากเติม ยี่สิบ เหรียญนะครับ เราก็กดยืนยันการส่งนะครับ เด้งเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ เราเข้าแอป ที อาร์ ยี่สิบ ของเราอ่ะสแกนเลยนะครับ หรือว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปสแกนนะครับ ถ้าตัวอย่างที่ผมจะเติมเนี่ย ผมเติมผ่าน I am Token ครับ ผ่านแอปตัวนี้นะครับ เข้าแอปตัวนี้แล้วก็เติมนะครับมานะครับ หลังจากเติมเสร็จอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็เราก็ไปทำภารกิจตรงนั้น เนี่ยกดตรงรายการเนี่ยแล้วก็มาทำเนี่ย ให้เงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับอ่ะผมจะถอนให้ดูนะ ผมจะถอนให้ดูนะครับ ก็คือ สี่สิบ เหรียญเนี่ย เดี๋ยวถามอีกว่าเอามาจากไหน ผมเติมครับ เนี่ย เนี่ยดูประวัติการเติมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยดูประวัติการเติมสำเร็จเนี่ยผมเติม สี่สิบ เหรียญเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าเอามาจากไหนเติมครับ ถ้าอยากได้อยากมีเงินก็ต้องเติมครับ โอเคไหมนะครับ ตามนั้นเนาะมานะครับ หลังจากเราเติมเข้าแล้วเราไปทำภารกิจได้มา ศูนย์จุดห้าเอ็ด ยู เอส ดี ที ผมจะถอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ถอนผ่าน ยู เอส ดี ที ก็ได้นะครับ กระเป๋า ที อาร์ ยี่สิบ เนี่ย ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ย ผมไม่ถอนนะครับ ผ่านกระเป๋ามันยุ่งยากนะครับ ผมจะถอนเข้าธนาคารโดยตรงเลยนะครับ สมมติว่าผมมีอยู่ สี่สิบ เหรียญเนี่ย หักค่าธรรมเนียมด้วย สอง เหรียญไอ้เชี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูมาดูมาดูประวัติเนี่ย มาดูมาอ่านมามาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้ถ้าไม่เข้าใจนะ มาอ่านได้ครับ มาอ่านได้แต่ผมไม่ขออ่านให้ฟังเนาะอ๋อผมเติมเข้า สี่สิบ เหรียญ ผมจะถอน ถอน สี่สิบ เหรียญ ผมโดนหัก สอง เหรียญ ก็ขาดทุนไป สอง เหรียญนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าถ้าใครอยากอันนี้ยาวๆไง กรุณากรอกบัตรธนาคารให้เรียบร้อย อ๋อ แล้วยังไม่กรอกบัตรธนาคารเราก็ต้องกรอกครับ ประเทศไทยเลือกเลย ประเทศไทยปุ๊บ ชื่อบัญชีธนาคารนะครับ เจอละนะครับ กสิกรไทยนะครับ หมายเลขบัตรธนาคาร หมายเลขบัญชีครับ ชื่อบัญชีธนาคาร หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ใส่ให้ครบตามจำนวนนะคนดูนะ โอเคครับคนดูหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบทุกอย่างแล้วนะครับ ขอ โอ ที พี อะไรยืนยัน โอ ที พี อะไรเดี๋ยวผมกดส่งให้ดูนะ เรียบร้อยครับ ส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมผูกบัญชีธนาคารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะมาถอนนะครับ ใส่ยอด สี่สิบ เหรียญไปนะครับ กดถอนไปเลยนะครับปึ๊บนะครับ ใส่รหัส ศูนย์ หกหลักนั่นแหละ ศูนย์หก ตัว ถ้าเราอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยครับ ส่งข้อมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องให้ส่งข้อมูลพวกนี้อีกนะครับ ก็คือชื่อวันเดือนปีเกิด บัตรประชาชน เลขบัตรประชาชน โอเคครับ ตอนนี้คือผมส่งขอถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูก็คือ สี่สิบ เหรียญนะครับที่ผมส่งไปนะครับ ขอถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอส่งใหม่อีกเพราะว่าเห็นมันยังไม่หักยอดและผมเพิ่งถอนครั้งแรกนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเพิ่งเคยถอนพูดง่ายก็คือถอนครั้งแรกครับ ยังไม่เคยถอนสักครั้งนะครับไปนะครับ ถอนใหม่อีกหนึ่งรอบดิ มันจะเหมือนเดิมปะ อ๋อให้ยืนยันเหมือนเดิมนะครับอ๋อตอนนี้คือเขาตรวจสอบอยู่นะครับ อันนี้คือข้อมูลผมก็ ขอปิดไว้เนาะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ มันยังตรวจสอบอยู่นะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็ รอยืนยันตัวสำเร็จนู่นละมั้งเงินถึงจะเข้านะครับคุณดูก็รอไปสักพักนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีที่ผมถอนไปเนาะมันจะเข้าตอนไหนนะครับ โอเค เว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็ เหมือนที่ผมอธิบายไป คร่าวๆนั่นแหละครับ แล้วก็เบื้องต้นที่ผมอธิบายเนาะมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์นะครับ ถามผมมาได้เดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์หรือว่าทักหาฝ่ายบริการลูกค้าตรงนี้นะครับ หรือว่า Line Admin นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งให้อยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์ตรงใต้ description กดเข้าไปแล้วไปศึกษาไปถามแอดมินดูนะครับ ผมก็มีแอดมินอยู่หลังบ้านคอยตอบเยอะแยะมากมายนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปถามนะครับ โอเค
โอเคครับ ตอนนี้คือผมได้ทำการถอนและยืนยันหมายเลขบัตรประชาชนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เงินก็หักออกไปเป็นที่เรียบร้อยจากบัญชีของเรานะครับ ดูประวัติการถอนของเราได้เลยนะครับ ประวัติการถอนตรงนี้นะครับ เวลาการถอนของผมนะครับ สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ เงินจะเข้าตอนไหน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีเนาะ ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงินก็จะเข้าถึงตัวเรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า บาทนะครับ รอว่าจะเข้าตอนไหน
โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งวันนะครับ เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู เงินก็เข้ามาทุ่มกว่าเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับแอปนี้ก็ถอนเงินเข้าอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าน่าเล่นนะครับคนดูสาเหตุที่ถอนเงิน ใช้เวลาเป็นวันสองวันอย่างเงี้ย เพราะว่าเว็บไซต์ตัวนี้เขาจะใช้ระบบ T บวกสามอะไรอย่างนี้ไงคนดู ระบบ T บวกสามเนี่ยคือระบบทำธุรกรรมการเงินข้ามประเทศนะครับคนดู พูดง่ายก็คือย้ายถอนเงินออกจากหุ้นส่วนของประเทศอย่างนี้ไงจากต่างประเทศมันก็จะเข้าภายในหนึ่งหาสามวันนะครับ แต่ว่าเว็บไซต์ตัวนี้อ่ะเงินมันเข้าภายในหนึ่งวันไงคนดู ผมถอนเมื่อวานเนี่ยวันนี้เข้าแล้วก็โอเคอยู่นะครับ ก็ใช้เวลาถอนแค่วันเดียว เงินเข้าก็เต็มจำนวนเลยนะครับ ผมก็คิดว่ามันจะหักสอง ยู เอส ดี ที แต่ว่ามันก็ไม่ได้หัก เพราะว่ามันถอนครั้งแรกนะครับ โอเคครับคุณดูและใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย จ่ายจริง น่าเล่นและมั่นคงนะครับ และก็พูดง่ายๆคือถ้าคุณไม่เล่นคุณก็พลาดอ่ะเออถ้าคุณเป็นสายลงทุนอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่เล่นเว็บนี้ฝากด้วยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจอะไรคอมเมนต์นะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรกดลิงก์ติดต่อ Admin ได้หลังบ้าน แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ